Pretty face น่ารักจะตาย
นั่นแหละหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับแบบช่องสหายดอกวันนี้จะมา reaction วงที่สมาชิกแต่ละคนมีความสามารถเยอะแยะมากที่เรากำลังจะพูดถึงนี้นั่นก็คือวง
Red Velvet กับเพลง Red Flavor นะคะ
จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย ยังไม่เคยดู เอ็ม วี อ่ะ
เคยดูแล้ว
อะไรวะเนี้ย อ๋อนางเป็นผักไม่ใช่ผักสิ
ผลไม้
ผลไม้ แสบตา
ไอรินตัดหน้ามาน่ารักอะ
ไม่เห็นชอบเลยอ่ะ
แต่เหมือนน่าจะเป็นหน้าม้าปลอมมั้ง
เอาเหรอ มันมีความแบบ มันเป็นเหมือนแฟชั่นปะ
แฟชั่น
แฟชั่นแบบแฟชั่นอะมึง ใช้จริงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันแบบมันอยู่ตรงเนี้ยมึง
เฮ้ยมันน่ารักอ่ะ
กูว่าสีปากเวนนี่อะสวย เอ๊ะเหมือนสีทุกคนจะสีเดียวกันหมดเลย
แต่กูติดใจฉากที่เต้นข้างหลังเมื่อกี้มากเลยเหมือนถ่ายที่ไหน
เหมือนถ่ายสวนหลังบ้าน
เออ
ตั้งหูเบอร์ใหญ่ เฮ้ยตั้งหู คือเพลงแบบ เออเพี้ยนเอ้ยไม่ใช่เพี้ยนเด้อเพลงแปลกชิบหายอ่ะ
แต่กูฟังแต่ครั้งแรกกูชอบนะ
จริงเหรอ
จริงๆนะแบบฟังแต่ครั้งแรกแล้วชอบเลยอะ
หรอ เขาเลยมันชอบอ่ะ
จริงกูว่าไม่รู้ว่าเสียงพวกนางเพราะด้วยมั้ง
อันนี้ไม่เถียงไงแต่มันแบบแปลกไงมึง
อืม
แต่ทุกคนต้องฟาดต่างหูใหญ่ทุกคนนะมึงเห็นปะ คือเกี่ยวอะไรกับผลไม้
อืม
คือถ้าบอกว่าเป็นแบบโฆษณามาลีกูเชื่อแล้วเนี่ย
อยากจะบอกว่า
หืม สู้ดูสีสิ
ผมแดงแล้วสวยนะจอย
เนาะเออใช่ใช่ โอ้โหแล้ว โอ้ my god แรปเบอร์ใหญ่มาก
สีสันแสบซวงเหลือเกิน
เนาะ เหมือนนี่เลยอ่ะเป็นแบบอีก เอ็ม วี หนึ่งที่สามารถเปิดได้ตามร้านขายโทรทัศน์
ชอบ costume มากดี
เออท่อนนี้พอจัง
เวนดี้ไง
มัน แต่คือแบบถ้ายกคอนเซ็ปต์แปลกคือต้องยกให้นางเลยนะ Red Velvet อะแปลกแม่งทุกเพลง
แปลก แปลกแต่ว่าเพราะ
เออแล้วกูว่าก็ต้องฟังกันหลายรอบแหละใช่ไหม
อืม ด้วยเนื้อเสียงด้วยแล้วนะ
ชอบตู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 อย่างเงี้ย มีทั้งเพลง ตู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  โอ้ มองทำไม
จบไปแล้วเย้
เฮ้มีแบบให้กูพักสายตาก่อนไหมคือแบบเมื่อกี้นี่แบบใช้ทุกโสตประสาทด้านสายตากูไปหมดแล้วอะคือแบบโอ้สีแบบสุดเวอร์
แต่มันก็ไม่ไม่ ไม่ดูแตกต่างจาก เอ็ม วี ก่อนนะเพราะว่า เอ็ม วี Red Velvet มันก็จะ ซี จี มากมาย
เออแนวแนวนาง
แนวนาง
ว่าไม่ได้กูว่าเพลงมันอาจจะแบบสำหรับตัวกูแล้วมันจะแปลกหรือว่ามึงไม่แปลกกันวะแต่กูว่าแปลกเว้ยแต่คือแบบแต่กูว่าฟังอะไรแล้วกูน่าจะชอบกูชอบตื้อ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 เนี่ย น่ารัก
กูชอบกูชอบเสียงอะเสียงทุกคนมันรวมกันแล้วมันแบบเพราะนี่ไม่อวยนะอันนี้ดูจากเนื้องาน
เออว่าไม่ได้ชุดสวยจริงยกเว้นหน้าม้าของ
เฮ้ยกูชอบหน้าม้า
เออมันแปลกอ่ะ มันเหมือนวอลลีนอ่ะ
Asia Next Top Model
เออคล้ายๆ
Pretty Face น่ารักจะตาย
นั่นแหละหรอ
ก็ก็น่ารักดีแบบเป็น positive girl
อืม
นะ
ตามนั้นตามเพื่อน
ไปเปลี่ยนเรื่อง
ไม่มีอะไรต้องติหรือเปล่าวะสำหรับกูว่าเป็นที่เพลงนี่แหละแต่มันน่าจะเหมือนดำดำดำหรือ Rookie เองที่ฟังครั้งแรกจะแบบ เพลงอะไร
Rookie ต้องฟังหลายรอบมากกว่าจะชอบ
เออกูว่าเพลงนี้ก็สำหรับกูน่าจะเหมือนคล้ายๆ Rookie เหมือนกันแหละต่างคนก็มีต่างความคิดเห็นกันนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นเหมือนเราหรือแตกต่างจากเรายังไงนะสามารถทิ้งไว้ได้คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับเพลงหน้าเราจะไป react อะไรอีกนะครับอย่าลืมติดตามที่ช่องสายดอกนะครับวันนี้ไปก่อนแล้ว
찾아봐 baby. 내가 제일 좋아하는 건 여름 그 맛. 복숭아 주스랑 쌀 믹스 무 내게 주고픈 칵테일을 brew red 귀속이 쨍 고감에 상상 그 이상 기분 up and bang. But you wanna but you wanna dance like this.